สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่26 สิงหาคม 2565 นะครับเป็นเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสำหรับในงวดที่แล้วเลขเด่นตารางนี้ผมเสียดายและก็เสียใจนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็คือมันพลาดแค่ตัวเดียวนะครับพี่ๆก็คือเลข2นะครับพลาดแค่ตัวเดียวคือเลข2นะครับผมเนาะ นะครับเพราะว่าในตารางนี้ มาหมดนะครับเพราะว่าเลขหวยลาวในงวดที่ผ่านมาก็คือ เลขมีแค่4ตัวนะครับก็คือ0นี่มาคู่นะครับ9ก็มาคู่นะครับที่เหลือก็เป็น7กับ2เนาะนะครับผมเนาะ ส่วนเลขตารางเนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับก็จะเข้าไปที่07นะครับพี่แต่ว่าผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับผมจับแล้วนะครับผมจับได้เลยนะครับผมเขียนไว้ในใบอีกใบหนึ่ง ผมเขียนไว้07นะครับพี่แต่ว่าไปลบทิ้งนะครับพี่ไปลบทิ้งนะครับผมเนาะอย่างที่บอกนะบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับ วางตัวเลขนะครับเราได้ตัวเด่นมาแต่ว่าเราวางตัวเลขไม่โดนนะครับก็มีนะครับก็มีส่วนนะครับพี่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ เรามาดูเด่นตารางนะครับ0มา7มา9มานะครับก็คือมา3เนาะ มา3นะครับมา3หลุด3นะครับเสียดายก็คือพลาดแค่เลข2ตัวเดียว นะครับ ถ้าเอาเลข2มานี่ก็ น่าจะมีโชคใน9229นะครับผมเนาะเสียดายนะครับตัววิ่งลูดนี่ก็หลุดนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ งวดนี้นะครับเรามา สู้กันใหม่นะครับผมเนาะก็ขอนะครับขอให้นะครับบุญบารมีที่ นะครับผมทำไว้นะครับเนาะก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับผมมีโชคกันทุกๆคนนะครับขอให้แนวทางที่ผมทำลงไปนะครับขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆกันนะครับเพราะว่านะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าผมก็ดีใจนะครับที่นะครับเป็นสะพานบุญนะครับเนาะเป็นสะพานบุญให้พี่ๆ FC ได้ร่วมทำบุญนะครับกฐินนะครับที่วัดบ้านโพนทาตำบลกุดตะไคร้อำเภอปะปากนะครับก็คือนะครับเป็นบ้านของบ่าวหลองเองนะครับเนาะก็ดีใจนะครับดีใจที่มีส่วนร่วมนะครับเป็นสะพานบุญนะครับสำหรับพี่ๆ FC ที่นะครับร่วมทำบุญด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆนะครับแนวทางไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับเพราะว่าแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับก็เดินไม่ดีนะครับเดินไม่ต่อเนื่องนะครับพี่ๆมาแล้วก็สะดุดมาแล้วก็สะดุดนะครับผมเนาะ แนวทางนะครับวันนี้นะครับพี่ๆเลขเด่นตารางนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้ไปที่9นะครับผม0นะครับ 4นะครับผม 6นะครับ 8นะครับผม แล้วก็3นะครับไปพี่เนาะมี6มี8มี9มี3มี0มี4นะครับสลับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าพี่ๆท่านใดไม่ชอบที่ผมจับให้นะครับก็ลองจับคู่ที่เหลือนะครับเนาะจับคู่ที่เหลือนะครับเพราะบางครั้งก็ชอบออกนะครับพี่ๆชอบออกเพราะว่าบางทีผมจับไม่โดนนะครับเนาะ นะครับ สำหรับเลขเด่น3ตัวนะครับในวันนี้ผมจะให้3ตัวก่อนนะครับเลขเด่น3ตัวผมจะให้ไปที่นะครับ0 8 3นะครับ3 9 0 3 4 3นะครับ4 8 9นะครับผมนี่เลยนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆส่วนเลขเด่น2ตัวนะครับในงวดนี้นะครับที่ผมเจาะนะครับก็จะมี49นะครับ40นะครับผม83 89นะครับ90 96 06 43นะครับพี่ๆเนาะ49 40 83 89 90 96 06 43นะครับสลับเลขเด่น2ตัวในงวดนี้นะครับส่วนสายเจาะนะครับที่ผมจะเจาะให้นะครับพี่ๆสายเจาะเนาะ สายเจาะนะครับผมก็จะมี83นะครับ96 90นะครับ แล้วก็จะมีนะครับแล้วก็จะมี 40 นะครับพี่ๆเนาะ40 83 90 96 นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับผมหวังว่างวดนี้จะไม่มาเลขเบิ้ลนะครับงวดที่แล้ว เป็นเลขเบิ้ลนะครับ99ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นเลขเบิ้ลนี่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ให้นะครับพี่เนาะผมไม่ค่อยได้ให้นะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดก็อาจจะมีโชคนะครับเนาะ ก็นะครับผมสำหรับ3ตัว 3ตัวที่ชอบนะครับก็จะเป็น083 390นะครับพี่083 390นะครับสลับเลข3ตัวนะครับ ส่วนนะครับ เลขตารางนะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆ เลขตารางผมยังให้ไปที่0กับ9นะครับชอบพอๆกันนะครับให้ไปที่9นะครับพี่ๆ ให้ไปที่9นะครับผม เด่น9นะครับ แล้วก็เด่นที่8นะครับ เด่น8เด่น9นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด ผมให้วิ่งไปที่9นะครับลูดที่8นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับเนาะนะครับ วิ่งที่9ลูดที่8นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆย้ำนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับพี่ๆไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับหรือว่าเอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับผม ก็อยากให้มาปังๆเหมือนแนวทางหุ้นนิขีนะครับเนาะหุ้นนิขีนี้ ปังทั้งอาทิตย์นะครับพี่ๆเนาะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะครับเนาะวันนี้ก็แตกทั้งบน ทั้งล่างแล้วก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับพี่ๆนะครับปังมากๆนะครับสำหรับหุ้นนี้ก็อีกนะครับผมเนาะก็ดีใจกับพี่ๆ FC ที่มีโชคลาภนะครับแล้วก็ส่งนะครับแล้วก็ส่งมา ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับเนาะก็ขอแสดงนะครับความดีใจด้วยนะครับแล้วก็สาธุบุญด้วยนะครับผมเนาะสำหรับพี่ FC นะยังไม่เอ่ยนามดีกว่านะครับเนาะนะครับยังไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเนาะเช้าก็ได้เฮบ่ายก็ได้เฮนะครับก็อยากให้แนวทางหวยลาวพัฒนามาแบบนี้จังนะครับพี่เนาะมาแบบนี้จังนะครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกๆคลิปนะครับอย่างที่ผมบอกผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับพี่ๆนะครับสูตรไหนเดินดีนะครับผมก็ดีใจกับพี่ๆ FC สูตรไหนเดินไม่ดีนะครับผมก็เศร้าเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะพี่ๆอาจจะเสียทรัพย์นะครับแต่ว่าผมก็เสียกำลังใจเหมือนกันนะครับเวลาแนวทางไม่เข้านะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเนาะนะครับ ครับผมก่อนออกไปนะครับพี่ๆฝากพี่ๆ FC นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคลิปนะครับจะปิดกั้นการมองเห็นนะครับเพราะว่าพี่ๆ FC บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นคลิปนะครับเนาะบางท่านก็เลขธูปผมลงไปตั้งนานแล้วบอกว่ายังรอเลขธูปอยู่นะครับเพราะว่าบางทีคลิปไม่เด้งนะครับเนาะผมก็ไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับก็ฝากพี่ๆ FC นะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆ FC เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ